สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับคุณครูเอ็มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูเอ็มมาในรูปแบบตัวการ์ตูนค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ต้นไม้ที่รักค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเอ็มจะพาเด็กๆไปดูเกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ ส่วนประกอบและหน้าที่ต่างๆของต้นไม้ ได้แก่ ใบ ทำหน้าที่สร้างอากาศหายใจและคายน้ำ ดอก ทำหน้าที่สืบพันธุ์ ผลและเมล็ด ทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด เมล็ด ทำหน้าที่ขยายพันธุ์ ลำต้น ทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ และลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆ ราก ทำหน้าที่ยึดลำต้นกับดินไม่ให้ล้มและดูดน้ำและแร่ธาตุ วิธีการดูแลรักษาต้นไม้ 1. รดน้ำต้นไม้ 2. ใส่ปุ๋ยต้นไม้ 3. หมั่นกำจัดวัชพืช 4. พรวนดินต้นไม้อย่างสม่ำเสมอ 5. ควรหมั่นดูแลตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่เราปลูกเป็นประจำ เด็กๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้าง แล้วเราควรดูแลรักษาต้นไม้ยังไง วันนี้คุณครูเอมมีกิจกรรมศิลปะมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูตัวอย่างการทำกิจกรรมศิลปะกันเลยค่ะ ให้เด็กๆวาดรูปคน แล้วนำใบไม้มาติดเป็นเสื้อผ้าแบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูเอ็มได้ดูกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเอ็มขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
Tree.
ต้นไม้
Tree.
ต้นไม้
Leaf.
ใบไม้
Leaf.
ใบไม้